สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางคณะกรรมการตรวจประเมินผลกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้ได้เดินทางมาที่หมู่บ้านอิงโค้งหมู่ที่ห้าตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกำยาวจังหวัดพะเยา ซึ่งทางอำเภอภูกำยาวได้เสนอชื่อ ผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมของอำเภอเพื่อขอรับการประเมิน เพื่อขอรับรางวัลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้คือนายสมพงษ์ชัยชนะผู้ใหญ่บ้านบ้านอิงโค้งหมู่ที่ห้าตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกำยาว นายสมพงษ์ชัยชนะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกำยาวจังหวัดพะเยา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อายุปัจจุบัน ห้าสิบแปด ปี ดำรงตำแหน่งครั้งแรกเมื่อวันที่ เจ็ด เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ดำรงตำแหน่งครั้งที่สองเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และดำรงตำแหน่งครั้งที่สามเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบสองทับหนึ่ง หมู่ที่ห้า ตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกำยาวบ้านอิงโค้งหมู่ที่ห้าตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกำยาว มีจำนวนหลังคาเรือนทั้งสิ้น สองร้อยสี่ ครัวเรือน มีประชากรทั้งชายและหญิงรวมทั้งสิ้น หกร้อยเก้าสิบเจ็ด คนบ้านอิงโค้งหมู่ที่ห้าตำบลห้วยแก้วได้รับการคัดเลือกเป็นหมู่บ้านเป้าหมายที่ดำเนินโครงการตามแผนพัฒนาชนบทเชิงพื้นที่ประยุกต์ตามพระราชดำริ หรือโครงการปิดทองหลังพระ ซึ่งมีหลักการทำงานโดยนำศาสตร์พระราชามาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนา โดยใช้ประชาชนเป็นตัวตั้ง โดยมี หก มิติในการพัฒนาประกอบไปด้วย มิติน้ำ มิติดิน มิติป่า มิติเกษตร มิติพลังงานทดแทนและมิติสิ่งแวดล้อม ทั้ง หก มิติเป็นการพัฒนาที่ครอบคลุมปัญหาและความต้องการทั้งหมด โดยการทำงานต้องมาจากความต้องการของประชาบ้าน เข้าใจถึงให้อยู่แบบพอเพียงก่อน และนำไปสู่ความยั่งยืน ซึ่งจะต้องมีตัวชี้วัดว่าชาวบ้านได้อะไร และทำงานต้องมีการบูรณาการการทำงานที่หลากหลายไม่จำกัดอยู่เฉพาะหน่วยงานราชการ ซึ่งอาจจะเชิญภาคีต่างๆ เช่น สถานศึกษาหน่วยงานเอกชนมาร่วมงานด้วย และที่สำคัญคือประชาชนต้องมีส่วนร่วม เพราะชาวบ้านจะร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันวางแผนและเป็นเจ้าของ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อ่างเก็บน้ำห้วยบง ได้รับการพิจารณาเป็นพื้นที่โครงการตามแผนพัฒนาชนบทเชิงพื้นที่ประยุกต์ตามพระราชดำริ หรือโครงการปิดทองหลังพระ ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ที่บ้านอิงโค้งหมู่ที่ห้าแห่งนี้
Show me, show me. Show me, show me. Show me, show me. Hurry, hurry.